วันนี้น้องหนูดีจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆกันนะคะ เชิญดูหนูดี
อ่า นี่วันนี้เราอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือโกเบนนะคะ
โอ้โหนี่มันก๋วยเตี๋ยวเด็กชัดๆกินสองคำก็หมดแล้วเนี่ย
อ๋อ นี่ก๋วยเตี๋ยว เออก๋วยเตี๋ยวเด็กชัดๆนี่เขาดูของคุณแม่ของแม่เป็นเนื้อนะ ชามละสิบห้าบาทนี่มีเส้นเล็กกับวุ้นเส้นนะคะ ดูของป๊าป๊าโอ้โหดูของคุณยายโอ้โหน่ากินมากเลยของคุณยายนี่อืมดูหนูดี ไหนขอรีวิวหน่อยค่ะหนูดีเป็นยังไงคะรสชาติก๋วยเตี๋ยวเรือโกเบนโอ้โหเยี่ยมอะคะ
โอ้ เอานิ้วโป้งไปเลย like
เอานิ้วโป้งไปเลย
นิ้วโป้งคือ
ไหนไหนชิมชิมลูกชิ้นหน่อยชิมลูกชิ้น
like
หนึ่งร้อยเต็มหนึ่งร้อย
หน่อย อืมน้องหนูดีกินลูกชิ้นแล้วลูกชิ้นเป็นยังไงคะหนูดีร้านนี้อยู่เอ่ออยู่แถวนนท์
หนึ่งร้อยเต็มหนึ่งร้อย
เอาลูกชิ้นเต็มหนึ่งร้อยเลยนี่ร้านอยู่แถวบางกรวยนะคะนนทบุรี
Okay.
บรรยากาศร้านก็ดีมากคือจะเป็นซุ้มแบบนี้เป็นซุ้มอืมเห็นไหมเห็นฝั่งตรงข้ามไหมคะอืมอ่ะบรรยากาศดีใช้ได้
มีสะพานด้วยแหละด้วย
อืมมีสะพานด้วยก็เป็นแพนั่งกินริมน้ำนะชามเล็กๆน่ารักดีน้องหนูดีเขาชอบกินก๋วยเตี๋ยวเคี้ยวตุ้ยๆเลยค่ะนี่ป๊าป๊าบอกว่าเดี๋ยวเขาจะโชว์การกินก๋วยเตี๋ยวเขาบอกว่าการกินก๋วยเตี๋ยวสองคำหมดชามนี้มันเป็นยังไงดูของป๊าป๊าอืมจะทำได้เหรอป๊าป๊าคือดูน่ากินมากเลยนะชามเล็กๆเนี่ย
เมื่อกี้บอกกี่กี่คำนะ
สองคำน่าจะไม่ได้ ไม่จะทำเลย อืมดูของป๊าสิมีมีตับเนื้อด้วยอ่ะ
กินแล้ว
อ่าป๊าป๊าจะกินแล้ว
โหคำคำที่หนึ่งก็เส้นหมดชามแล้ว
หมดเลยนะ
ใช่ไม่กำลังจะบอกมันน่ากินมากครับ
เจ้าของร้านเจ้าของร้านมาแซวบอกใช่
Okay.
เป็น feel เป็น feel เจ้าของร้านบอกเป็น feel นี่คือพูดเสียงดังจนเขาได้ยินนะเขาเดินมาแซวเป็นไงบ้างตับเปิบอืม
เฮ้ย
อร่อยไหมป๊า
ฮะ
อร่อยไหมคะคะ
เผ็ด
คะ
เผ็ด
นี่แม่สั่งเฟรนช์ฟรายมาให้น้องหนูดีนี่มีทอดมันปูเขาบอกเป็นทอดมันปูอ่ะน่ารักจังเลยป๊าป๊าลองอ่ะชิมชิมชิมให้ป๊าป๊าลองชิมให้ดูหน่อยนี่ป๊าป๊าได้ทอดมันปูมาเดี๋ยวป๊าป๊าจะลองลองชิมนะคะ
เป็นไฟที่นี่อร่อยอ่ะ
อืมเฟรนช์ฟรายก็อร่อยอ่ะ
แต่ความจริงมันมีวัฟเฟิลด้วยนะ
เหรอเดี๋ยวค่อยสั่ง
วัฟเฟิล
โหเป็นอย่างนี้นะคะทอดมันปูอ่ะ อืม
อืม
กินดีๆดิป๊า ทำไมคะ
ร้อน
อ้าวบอกให้กินดีๆ นี่แม่ได้หมูสะเต๊ะมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ป๊าป๊าลองชิมมีขนมปังปิ้งด้วยอ่ะ อืม ดูดีมากเลยค่ะ
Okay.
เอ๊ะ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 
ป๊าป๊ายังไม่อิ่ม ป๊าชิม อืม หมูสะเต๊ะ คั่วคั่วคั่ว เอาเลย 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 เร็วๆป๊าป๊า อืม
อืม
เป็นไงคะ
อร่อยมาก
อืม
ลองชิมสิคุณแม่
Okay.
เดี๋ยวแม่ลองชิมให้ป๊าชิมก่อน
เดี๋ยวหนูทำให้ค่ะ
อืมอืมหนูทำให้แบบมาแต่เวลาปาดปาดอย่าป้อนแบบมาอย่าเอาไอ้ที่มือลึกๆลูก
อะไรอ่ะ
นะ อ่ะ
มา
หมามากินทั้งชิ้นได้
เดี๋ยวแม่ลองบ้างนะ ดูหมูสะเต๊ะเขาน่ารักมากเลยชิ้นน้อยๆอ่ะ
<laughs>
อืม อืม อร่อยค่ะ อร่อย อร่อย
กินเฟรนช์ฟราย
มีขนมปังด้วย อืม สะเต๊ะเขาอร่อย นี่ที่ร้านเขามีขนมถ้วยด้วยนะคะ
อ่าถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยต้องคู่กับขนมถ้วยเลยนะ
อืม ใช่ ไหนลองเปิดมาขนมถ้วยเป็นไงร้านนี้ อืม
มันมันก็เหมือนกัน
<laughs> ก็น่าจะเหมือนกับทุกที่แต่มันจะไม่เหมือนกันตรงรสชาติเออป๊าป๊า
อืม อ๋อ เวลากินขนมถ้วยเนี่ยสมัยก่อนแม่ผมสอนให้กินมา
กินยังไงคะ
ก็กินปกตินี่แหละครับ
อ๋อโอเคค่ะ จะพูดทำไมเนี่ย โอ้โห
อ๋อนี่ก็เป็นเป็นใบเตยใบเตยป่ะ
เออ มันก็เป็นอย่างนี้ทุกที่อะค่ะ อืม รสชาติแบบดีใช่ไหมป๊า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 บอกไม่หวานมากเป็นกะทิอย่างนี้ โอ้ยหนูดีชิมไหม
อืม
<laughs> อ่าป๊าป๊าชิมเลยค่ะ หนึ่งสองสามอืม กินก๋วยเตี๋ยวตบด้วยขนมถ้วยนะ นี่เด็กๆดูสิน้องหนูดีเขาสั่ง
อุ้ยวาฟเฟิลช็อกโกแลต
วาฟเฟิลช็อกโกแลตใส่ เอ็ม แอนด์ เอ็ม โอ้โหน่ากินมากเลยอะดูสิ
คุณพ่อดูนี่มันเหมือน Pop It เลยตรงเนี้ย
อืม ดูหนูดีเขากิน มีครีมด้วยนะ
กินอะไรดีก่อนนะ
กิน M
เอ็ม แอนด์ เอ็ม ของ โปรดหนูเลย
เอ็มแอนด์เอ็ม ของโปรดเหรอ
Okay.
ไหนลองไหนลอง โหวันนี้อิ่มอร่อยเลยทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งเฟรนช์ฟรายทั้งขนมหวานครบเซตอืม เอ็ม แอนด์ เอ็ม ข้างในเป็นช็อกโกแลต
อืม
เขาบอกว่า เอ็ม แอนด์ เอ็ม เนี่ยไม่ละลายในปาก เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ละลายในมือ แต่ละลายในปาก อ้ายละลายในปากจริงด้วย
น้องๆค่ะ มองอย่างนี้เหมือนอะไรคะ เหมือน Pop It ค่ะหนูมองอ่ะกด Pop It ที่หนึ่ง กด Pop It ที่สอง สำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องหนูดีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กัน subscribe ด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะบ๊ายบายค่ะ กด Pop It ที่สาม